สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับเต้นวิถีอีสานครับผม นะครับผู้ใหญ่บ้านเนาะครับพี่น้องครับกะเพิ่นเป็นผู้นำเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เป็นบุญประเพณีบ้านเฮาเนาะครับพ่อเนาะ
บุญประเพณีของตำบลขวาวของเฮา องค์การบริหารส่วนขอได้รวมชุมชนดอนดูได้จัดบุญบั้งไฟขึ้น
ครับผมครับ
วันนี้จัดกิจกรรมฟ้อน ซึ่งบุญเดือนหก มีขบวนกิจกรรมหลายอย่าง
ครับว่าไงว่าคุณพ่อก็เป็นผู้นำเนาะพ่อเนาะผู้นำบ้านเฮาก็ถือว่าดีอกดีใจได้ได้ร่วมงานกันก็ถือว่าช่วยเหลือสังคมเฮาเนาะพ่อเนาะเป็นการถ่ายทอดวิถีชีวิตคนอีสานเฮา ครับพี่น้องครับก็ดีอกดีใจหลายครับผม นี่ครับบรรยากาศโดยทั่วไปนะพ่อเนาะมื้อนี้ครับเราไปจัดขบวนคืนนึงเนาะ
ครับครับ
ครับพี่น้องครับนี่นะครับผมครับทีมงาน ทีมงานบ้านดอนดูครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ อ่าพาวิถีอีสานเฮาก็ เป็นขบวนซึ่งครับผมครับโดยนำทีมโดยคุณพ่อปอมครับทุกคน นี่ครับพี่น้องครับเออมื้อนี้ก็ดีอกดีใจหลาย มื้อนี้ก็คุณครูเกตกับพี่กุ้งมันก็มาเยี่ยมเฮาคือเก่า มามวนน้ำเฮาพร้อมมาจากบุรีรัมย์นางรอง
เพิ่นมาจากไหนมาทบอย่าว่าบุญ
ครับแต่ว่ามาบนมาสิเพิ่นมีข้าวขาหมูมาฝากมีขาหมูย่างดีครับผมอ่าไอ้ยังว่าไหนก็
จิ้งจิ้งนำนางรอง
จิ้งนำนางรองนี่สุดยอดครับผมขาหมู ครับผมครับเอ้ยครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินครับผมมันเพิ่นมีมาฝาก เออนี่ครับพี่น้องครับกระเดียวดีใจหลายครับผม
ไปเขื่อนน้องตา
มื้อนี้เขาจะไปงานบุญไฟนะครับเนาะ
ครับผม
ครับมื้อนี้ครับอาจารย์เกศกับพี่กุ้งมันก็มาเยี่ยมเขาก็กับไปที่ไปม่วนน้ำกันอีก
ชายปีโป้ด้วย
ครับน้องปีโป้ก็มาด้วยเอ้ยสุดยอดครับคนรอเขาครับผมครับใกล้ครับผมครับสุดยอดสุดยอดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับพี่น้องครับทีมงานวิถีอีสานเขากำลังชีเริ่มเดินทางออกไปเนาะ
ครับผม
เพราะเมื่อกี้เนี่ยก็ได้ถ่ายรูปก็อาจารย์เกศเพิ่นก็มาเยี่ยมเฮาแฟนคลับ
ครับผม
ครับแต่ว่าเพิ่นก็จะเบิ่งเฮาอยู่บุญบั้งไฟคือเก่าของเราท่านว่านี่ครับพี่น้องกำลังจะออกจากเดินทางเลยพี่น้องเด้อ จากไปรอชมรอเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับเพราะว่ากะเฮาก็ได้รับเกียรติจากทางอ่ะ ผู้นำหมู่บ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ให้เกียรติเฮามาร่วมงานนำเฮาก็ดีใจหลายครับพี่น้องครับทีมงานวิถีอีสานเฮา เอ้ยมีเบาสารแน่สาวซักแน่สาวพุ่มแน่ครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือนางไอครับพี่น้องครับนี่แหละครับสาวพุ่มเฮาเพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นขอเป็นนางไอ นี่ครับผมมีแต่คนรอ
ๆจะตื่นนะพี่น้อง
ครับผมครับแต่ว่ามีได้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 พ่อถามมือนี่แปลกโกโม
ไปครับ อาจจะตื่นนะพี่น้องเด้อเพราะว่าถอดชุดข้ามออกถอดชุดของนายพันออก
เออมื้อนี้เป็นวันนายซัก
ก็ง่ายก็ให้มีแนวมวนแนวโมเมนต์ว่าจะเป็นพันอย่างเดียว
เป็นพันอย่างเดียวครับ
ครับผมครับ
มื้อนี้พานซักเล่าเล่าเป็นพานนั่นใหญ่
ไปพี่น้องครับไปน้ำกันไปเบิ้งกันครับผมไปได้พ่อห้อสถานที่แล้วครับเนาะ
ฮอดสถานที่แล้วครับ
นี่ครับพี่น้องครับก็คือเขาจะเริ่มจากจุดนี้นะครับทีมงานพานวิถีอีสานเขา ครับว่าไงว่าย่ำหาอยู่หากินกับหาย่ำมวนกับมวน มวนกับมวน เลยครับพี่น้องครับ ครับผมครับบรรยากาศครับผม ครับพี่น้องครับกานี่คือบรรยากาศเริ่มแล้วพี่น้องเนาะ
หา
เริ่มเฮีย
เขาจะให้ข่อยยืดโป้ให้ยืดก้อย
นี่ครับพี่น้องครับมาสถานที่แล้วครับผม ทีมงานพระวิถีอีสานนะมื้อนี้พระนี่พระศักดิ์ พระศักดิ์ เอาเลยพี่เอาเลย ไม่รู้รถมั่นใจเนาะ ครับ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 พี่น้องครับไปแล้วครับผมเออบรรยากาศพี่น้องครับ มื้อนี้ม่วนซื่นหัวแซวครับผม
โอ้ยแต่เจ้าว่าแพ้เจ้าหลาย เขาดองเนี่ย
ครับครับครับเอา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  พี่น้องครับก็ถือว่าใกล้ห้องขบวนเอาละครับผม นำทีมโดยอบตบ้างครับมื้อนี้ก็รองนายกโอ้อบตตูครับผมมื้อนี้เป็นผู้สนับสนุนหลักเขา
แม่นครับมื้อนี้มือม้วนครับมือม้วนมื้อนี้
มาครับครับ ครับผมครับ ถือว่าเป็นทีมงานพระวิถีอีสานเฮาทั้งทีม ครับพี่น้องครับหน้าตาน้องนางหางเครื่องหรือว่าสาวฟ้อนเนาะครับพี่น้องครับบ้านดอนดูครับผมมีแต่คนสวยๆครับพี่น้องครับ ถ้าไปสนใจติดต่อได้เลยพี่น้องเด้อสาวบ้านดอนดูครับผม ห่าวเลยหัวเว้นเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานพาวิถีอีสานเฮา ครับพี่น้องครับม่วนอย่างเดียว ครับผมโอ้สุดยอดพ่อสุดยอดเลยเอ้ยคนมักม่วนน้ำมาดิ อันนี้ อันนี้ก็มักม่วนกันครับผม
สุดสุดทดสอบ ทดสอบครับ ขอการเวลาแป๊บนึงนะครับ ประชาสัมพันธ์ทุก
ไปครับพ่อครับผมครับการที่บ้าน
เวลาก็จะบ่าย
อันนี้ก็นั่งไอนั่งไอไหวป่ะครับมื้อนี้
ครับสบาย
นั่งไอสบายเนาะมื้อนี้เนาะ
สบายเลย
เอ้ยนั่งไอนั่งไออันนี้ผาแดงครับผม
ครับผม โอ้ยครับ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 
ว้าวเฮ้ยเนาะโอ้แห้งโพดแห้งโพดแห้งโพด
ข่าวโพดครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ทุกขบวนนะครับเข้าเข้าแถวตามป้าย
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด พี่น้องครับกำลังมวนเลยครับผมทีมงานเขากำลังหาว
ให้ ให้หน่อยให้กันมั้ง ให้หน่อยให้กันมั้ง ให้มาได้ปะให้พี่มาได้
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือนางไอเฮานำทีมเรานางไอแล้วก็มี สาวฟ้อนสาว น้องนางห้างเครื่องพี่น้องครับก็คือสาวฟ้อนบ้าน ดอนดูครับผมครับก็ขึ้นบ้านนาใช่ที่นี่เนาะพ่อเนาะปีนี้เนาะ
ขบวนเฮาถามเลย พ่อเดินไปไปเฮา
หน้าตาครับพี่น้องครับ ถ้าไปสนใจสามารถติดต่อได้เลยพี่น้องเด้อบ้านดอนดูเฮามีทุกคนสวยๆครับ เออนี่ครับผม ครับพี่น้องครับหลังจากเมื่อกี้คือขบวนของบ้านดอนดูเฮาเนาะ
ไปไปเข้าเดี๋ยวเฮาไปครับไปครับ
ขบวน ครับพี่น้องครับคิดว่าน่าจะได้ที่หนึ่งบ้านดอนดูห้องปีนี้เนาะ ครับ นี่ครับผมครับทีมงาน ดนตรีสดครับผม นะครับก็คือขบวนโดยทั่วๆไปพี่น้องครับของบ้านดอนดูเฮา ทีมงานบ้านดอนดูครับผมครับก็ถือว่าเต็ม เต็มขบวนเลยพี่น้องครับมื้อนี้ก็มี มีครบมีมีคุ้ยบ่ครับพี่น้องอันนี้มีมามีอย่างเรียบร้อยเลยโป้งสวยงามครับ ว่าไงว่ามีหลายหมู่บ้านครับพี่น้องครับมาแข่งกันมื้อนี้ครับผม สุดยอดครับพี่น้องครับผม นะครับก็ถือว่าเป็นบุญประเพณีบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายบ้านหลายเมืองครับพี่น้องครับเพิ่นมาแข่งขันกันหลาย หลาย หลายตำบลมาไป ครับพี่น้องครับกากำลังร่วม ครับผมแต่ผมนี้ถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นะครับเป็นม่วนซื่น ของคนบ้านเฮาครับพี่น้องครับของคนอีสานบ้านเฮา
เถียงนาน้อยคนหอยมองเอา มองที่เฮาให้นักบอลว่าเอาก็พอสบาย เหมือนลางสอนคงบ่ย้อนเพลงอีสาน แต่น้องอย่าตะลางอย่างน้อยมันละแต่งงานอยู่ได้
ขายม่วนครับเพื่อน ครับพี่น้องครับบรรยากาศมักม่วนครับผม
สู้ตายครับแบบนี้สู้ตาย รอรอรอ คอยหัวลงกันก็พอ พนมมือขึ้นมาก็
หลายคนหลายม่วนครับพี่น้องครับ
ภาวนา วายมาหอ ที่ กันนายังคอยท่า
มีแต่ผู้สาวงามนะพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้กำลังจะเริ่มตั้งขบวนครับผม แต่ว่าจากอำเภอน้ำกันนะพี่น้องเนาะบรรยากาศทั่วไปครับคือตอนนี้กำลังเริ่มครับพี่น้องครับ แต่ว่าทีมงานพระวิถีอีสานเท่านั้นยังอยู่ทั้งคุณครับผม เป็นอีกทีมหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศโดยทั่วไปครับผมเมื่อนี้ขบวน มวนซื่นโฮเซล แต่ว่าที่วิถีอีสานเฮามื้อนี้บ่ยอมน้อยหนาว่าซั่นว่า เป็นขบวนเสริมครับพี่น้องครับแต่ทำเมืองกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ารู้สึกว่าเครื่องสำอางก็สิรุดลงเบิดแล้วทีมงานเฮาเออนี่ครับผมครับ เฮียเก่าเฮียเก่าครับผม อ่ามาเล่นน้ำกันครับมาจากกรุงเทพกรุงไทยมื้อนี้ก็ได้แฟนคลับแฟนคลับ เดี๋ยวถ่ายหน่อยนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวถ่ายหน่อยตั้งขบวนแต่ว่ารู้สึกว่าอ่ามันสิย่อยเบิดแล้ว
จะว่าเรื่องเอา มามา
ครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาสิละ
มันบ่ดำ
ไปลงงูกันไปลองครับบ้านซักกันเลยเอ้า มาท้ายลมนะ เอ้ยครับผมครับเป็นคนสวยๆครับผม กราบม่วนครับกราบม่วนครับ ครับพี่น้องครับต่อยถ่าจังหน่อยมาทีมงานพานเฮา ถ่าจังหน่อยมาครับเนี่ย
ถ่าหน่อยเดียว
ครับผมกำลัง
อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง
ถ่าจังหน่อยเพราะว่าเขาเป็นขบวนที่เจ็ดเนาะ ครับพี่น้องครับกลับคือเขากระทายมาเบิ่งแล้วครับพี่น้องครับโดยบริเวณรอบๆงานเฮา อันนี้พานถามื้อนี้เป็นพระเอกว่าซั่นว่าเลือกไว้คือหมู่ดอกว่าซั่นว่า กับพานถาเอาไปนะครับพานศักดิ์
กำลังม่วนอยู่ตอนนี้กำลังม่วนอยู่
ม่วนไหนยังมอชิวอยู่ของอ่ะ
ม่วนหอดคิวครับผมว่าเป็นหยังก็สิไปม่วนกับสาวๆแถวนั้นแม่ครับที่ที่ว่าอย่างไรเนาะ
อยากมากันสาวอีกต่างหาก
แม่นม่วน
ไล่กันนะครับผม
สาวอยู่ตอนนี้
ครับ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 นี่นะครับผม นี่อันสาวนางไอครับผมนางไอหวัดดีแฟนๆนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนางไอ
ผมนางไอครับผม
เออ
บ้านผมนางไอครับ
เออเป็นนางไอนางไอสวยงามสวยงามอันนี้ก็มีทั้งเงาะป่าอันนี้ก็คือ ก็คืออันนี้อย่างก่อนครับเนี่ย
ครับ ผมพัดปอมนะครับผาแดงครับ
เอ้ยท้าวผาแดงนางไอ สุดยอดเลยครับมื่อนี้ครับทีมงาน
ตอนนี้กำลัง มองกันแล้วเขาคุยอยู่ โอ้น่าเราเร็วแล้ว
นางไอเขาก็มื่อนี้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะมื้อนี้เนาะทีมงานภาคดีเชียวเนาะ
แม่นครับผม
ครับเพราะว่าเขาตอนนี้คือรอ คือรอสะก่อนรออันขบวนเขาว่ามันต่อคือต่อคือคือคือรอคิว
แม่นรอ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 จะรออยู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาก็จังได๋ล่ะก็ต้องรอคิวเพราะว่าเบิดตำบลนี่ยี่สิบสี่หมู่บ้านครับ
ครับพี่น้องครับก็มี
ยี่สิบสี่หมู่บ้าน เฮาก็ต้องรอคิวอย่างน้อยนะพี่น้อง
ว่าไงว่ากระทาอยู่
ครับอ่ารอ
แต่ว่าการรู้สึกว่าม่วนหลายมื้อนี่
พอมันเบิ่งนี่พอพอยังเหรอ
พอทน
พ่อพอโทษมันเบิ่งนี่
ครับผมครับขอบคุณพอทนเด้อ
ว่า นี่ละว่าขอโทษขอบคุณหลายนะขอโทษเลยว่าเอาหมดเด็กม้วนคักเนี่ยขอโทษ โอ้ยพอครับครับ
ครับครับ
อันนี้สส
ครับผมเออมีแต่คนสวยๆรอๆงามๆทั้งนั้นเลย
มันเบิ่งนี่เนี่ย
ครับผม
ว่าลองเบิ่ง
ครับผมสุดยอดเลย
ขอโทษเขาเนี่ย
ครับ
โอ้ย
ก็ถือว่ามื้อนี้ม่วนหลายที่งานวิถีอีสานเนาะ
ม้วนครับสุดยอดสุดยอดไฟประเภทนี้อีสาน
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมื้อนี้เอา
ครับครับ
ครับก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้คงไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ
ครับ